มีข่าวดีจะมาบอกค่ะทุกคนช่วงนี้ของฟรีเขากลับมาแล้วนะคะเดี๋ยวพี่แป้งชมจะทยอยลงให้น้องๆดูนะคะว่ามีของฟรีอะไรมาให้น้องๆรับบ้างและของฟรีในวันนี้นะคะพี่แป้งชมแนะนำว่าให้น้องๆดูคลิปให้จบก่อนก่อนที่จะทำและก่อนที่จะรับนะคะนั่นก็คือชุดสูทที่เป็นออร่านั่นเองบอกเลยว่าสวยมากๆของฟรีชิ้นนี้เนี่ยเขาแจกเพียงแค่ สี่พัน ชิ้นเท่านั้นนะคะจริงๆก็ใส่ได้ทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายนะคะใครที่อยากได้ฟังคลิปนี้ให้จบนะซึ่ง map นะคะจะเป็น map นี้ที่แป้งชมเคยพาน้องๆไปรับหัวเชอรี่นะคะซึ่งตอนนี้ใครยังไม่ได้กดรับหัวเชอรี่ไม่ต้องแย่งกับใครเลยนะคะน้องๆสามารถไปกดรับตอนนี้ได้เลยนะส่วนใครที่ยังไม่ทำ quest หัวเชอรี่ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าของพี่แป้งชมแล้วค่อยมากดรับนะและเมื่อน้องๆเข้า map มาแล้วนะคะกดปิดหน้าต่างนี้แล้วเดินตรงไปเรื่อยๆเลยนะคะน้องๆเดี๋ยวพี่แป้งชมพาน้องๆไปดู quest ค่ะซึ่ง quest คือการที่น้องๆเนี่ยจะต้องทำการนะคะเก็บเหรียญทั้งหมดสี่สิบเหรียญค่ะซึ่งจริงๆของฟรีมันมาตอนห้าทุ่มเมื่อคืนพี่แป้งชมไม่ได้ลงคลิปนะคะเพราะน้องๆหลายๆคนน่าจะนอนและเตรียมตัวไปเรียนแล้วและการที่เราจะได้เหรียญนะคะน้องๆเราจะต้องมาที่ประตูนี้นะคะเดินตามลูกศรมาก็ได้แต่ว่าเรายังเข้าไม่ได้นะคะเพราะเราจะต้องมีกุญแจทั้งหมดสองดอกก่อนก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นมินิเกมนั่นเองค่ะและการที่เราจะได้กุญแจให้น้องนะคะมาตรง obby เหมือนเดิมนะคะจากนั้นกระโดดมาได้เลยค่ะสำหรับใครที่เล่นไปแล้วน้องๆจะมีลูกออร่าที่เป็นกลมๆแบบนี้เยอะอยู่แล้วประมาณเกือบร้อยแบบพี่แป้งชมแต่ที่ใครที่ยังไม่มีนะคะน้องๆต้องไปเก็บก่อนนะคะเพราะเราเนี่ยจะต้องใช้ลูกกลมๆนี้แหละค่ะน้องๆในการแลกกุญแจนั่นเองให้น้องกระโดดกลับมานะคะมาตรงที่มันเป็นตลับแป้งแปลงๆนะคะลองมาหมุนวงล้อดูว่าน้องๆได้อะไรอาจจะได้ลูกกลมๆออร่านะคะหรือจะได้เหรียญมาแบบพี่แป้งชมนั่นเองซึ่งเราสามารถหมุนได้แค่หนึ่งครั้งในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้นค่ะจากนั้นเมื่อหมุนเสร็จแล้วให้น้องมาคุยกับอีนี่นะคะไม่รู้มันคืออะไรลิปสติกมั้งนะคะเพื่อทำการเอาลูกกลมๆเนี่ยมาแลกเป็นกุญแจทั้งหมดสองกุญแจเพื่อเปิดประตูเข้าประตูนี้เพื่อไปเล่นเกมนั่นเองค่ะหนึ่งกุญแจนะคะน้องๆจะใช้ทั้งหมดสี่ออร่านะคะเราต้องแลกสองดอกคือแปดลูกกลมๆนั่นเองค่ะสมมุติว่าไม่มีใครเล่นกับน้องหรือเกมมันจบแล้วน้องๆต้องมาแลกกุญแจใหม่นะคะและเมื่อน้องๆเข้า map ไปเนี่ยมันคือการเล่นซ่อนแอบค่ะเขาก็จะโหวตกันว่าเออใครจะเป็นคนหาใครจะเป็นคนซ่อนเมื่อน้องเป็นคนหาเนี่ยก็ตามหาคนซ่อนได้นะคะซึ่งมันง่ายตรงที่ว่าของเนี่ยมันเดินทะลุได้หมดน้องๆสามารถเห็นอยู่แล้วว่าใครมันจะอยู่ตรงไหนบ้างนั่นเองหากเล่นจบแล้วเนี่ยน้องๆน้องๆจะได้มาทั้งหมดสามเหรียญนะคะมันน้อยมากเลยนะคะสามเหรียญทองนะคะซึ่งเราจะต้องเก็บทั้งหมดสี่สิบเหรียญนั่นเองค่ะสมมติเพื่อนๆเนี่ยยังอยู่ในมินิเกมเดียวกับเราอยู่มันก็จะ run เกมต่อไปให้เราทันทีแต่สมมติว่าถ้าคนออกไปแล้วแบบไม่มีใครเหลือเล่นกับน้องๆเลยเนี่ยน้องๆจะต้องไปรอผู้เล่นที่จะต้องมาเล่นกับน้องๆใหม่นั่นเองนะคะและกว่าจะได้ทั้งหมดสี่สิบเหรียญน้องๆจะต้องเล่นหลายรอบด้วยนั่นเองซึ่งเมื่อคืนเนี่ยมันแจกแล้วค่ะน้องๆซึ่งมันแจกประมาณเก้าร้อยชิ้นนะคะและมันหมดไปแล้วเรียบร้อยมันจะมาแจกอีกทีในวันที่ยี่สิบหกตามเวลาห้าทุ่มนั่นเองนะคะวันที่ยี่สิบหกเวลาห้าทุ่มพี่แป้งจะปักหมุดไว้ให้น้องๆรู้นะคะส่วนหัวเชอรี่เนี่ยน้องๆสามารถมากดรับได้เลยแต่ไปทำ quest ให้เสร็จก่อนนะ